ปกติ
ไปแม่ไปจัดการบักฮุงผมพ่อได้ตำอยู่ตัวพุ่น
ตำบักหุ่งพี่น้องอาหารเช้ามื้อนี้
อืมต้นเดียวเบิดจักเทื่อเลย
บักหุ่งต้นเดียวว่าเบิดจักเทื่อแนวบ่กินมันก็บ่เบิดเลยเว้ย <laughs> ถ้ากินมันมาสิเหลือ ไปเก็บบักฮงกันเอาลูกไหนบอกมา
อืม
อันน้อยได้ดีนะ
โอ้เราต้องเอาหน่วยที่มันอ่อนเอาสูงสุดหรือเปล่านี่ มันหน่วยสูงสูงเนาะ
อืมส่วนใหม่ยิ่งก็เอา
นี่เท่านี้พี่น้องกินตั้งแต่ข้างบนลงมา กินแต่ข้างบนลงมาจนขากปูตุ๊ตุ๊ตุ๊ยางมัน
กินกิน จักปิด
ยางมันออกก่อนค่ะ
จักปลูก
โอ้ยสุดยอดเออพอดี ล้างก่อนจ้ะ
ปะลงเลยเลย
แล้วแต่จ้ะ มาจ้ะสิพาไปเก็บบักนาวค่ะ อะไรคะ
ใส่แล้ว
ผ้าใส่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบมา เก็บมะนาวอยู่ สิตำบักหุ่งก็ต้องเก็บวัตถุดิบเด้อพี่น้องนี่ค่ะบักนาวบักนาวจากสวนสดๆจ้ะ รั้วบ้าน ซักแล้ว ก็มีต้นเดียวนี่แหละจ้าบ่ดกแต่ว่าก็ได้กินเด้อค่ะบ่รวยแต่ก็บ่จนเด้อค่ะพุ่นเด้ <laughs> พุ่นใดพุ่นใด ทุกอย่างสรรหาอยู่ในบ้านนี้แหละจ้า บ่ได้ไปซื้อดอกจ้าทุกคนซื้อแต่แนวบ่มีค่ะ เป็นต้นว่าทองคำไปจั่งซั้น <laughs> เออ บางนาวก็บ่ต้องซื้อเด้อค่ะพอได้กินอยู่ มะม่วงก็มีอยู่ได้จากบริเวณบ้าน มีคนปลูก ฝีมือจ้ะฝีมือ เดี๋ยวตะกร้ามาจ้า งามค่ะงาม มีคนหดสวนพร้อม คุณหมอ เก็บบักนาวด้วยค่ะไกลเติบด้วยค่ะ <laughs> แอบถ่ายค่ะแอบถ่าย ต้นบักเฟืองเขาก็มีนะค่ะ บักเฟืองแต่ละบักเฟือง นี่บักเฟือง ไม่ดกแต่พอได้กินนะคะทุกคน บ่ดกแต่ก็พอได้กินจ้ะ ร่มรื่น บริเวณบ้านร่มรื่นค่ะชอบต้นไม้ เป็นชีวิตจิตใจ นี่เบิดจ้ะ รั้วบ้าน ปลูกพอได้กินจ้ะ เพราะมันเจ้าของปลูกดอกว่ามีผู้ปลูกจ้ะน้องนุ่งเขาอยู่ ชีวิตปะปะย่าก็อยู่ต่างประเทศจ้ะ ส่วนคุณแม่เรากำลังหวานในมะฮวงอยู่พุ่น มาเทื่อเกิดจะไปปลูกซะหน่อยอีกพี่น้อง
อ่อนอ่อน
หืม
งามเลย
ยามได้แหละยามได้ก็ยามนั่น
เรียนมันเกิดละต้นนี่
ใส่ เออเอาไว้ประจำบ่บ่แยกบ่
เอ้ยมันจะหันแล้ว
อันอยู่หันเลยบ่
หันได้มองอะได้มัน
โอ้
เหมาะล่ะ
คุณแม่ขยัน คุณแม่ขยันมากๆเลยนะคะ ทุกคน ฝีมือการซับบ่ะ ซับบักกอจ้ะพี่น้อง เลขาฉันนี่แหละค่ะทุกคน ติดตามตอนต่อไปจ้า ค่ะ วันนี้จะตำส้มตำและจ้าข้าวเช้า ตำมะฮุ่งพี่น้อง ไปไกลยังน้อยก็ได้ เห็นตัวตัวโอ้ยเข้าตาซะนะ ตำบักกอเลยพี่น้องเอ้ยพ่อ โอ้ยเป็นตะแหลกแต่ แตกบ่หญิง โอ้ย มันโดนต่ำนะค่ะ เออฮะ เทียม สิแสบคักแต่โคกนี่ สดสด บักฮุ่งอะไรบักนาวกับสดสดพี่น้อง มะนาวก็สดสดจ้า น้ำตาลเรามีไหม
มีค่ะ
ขอน้ำตาลจ้ะ ใส่เปลือกมันติดหรือบีบเอาแบบใด
บีบค่ะ
เอาไว้นั่นบ่ บีบบ่ไม่ต้องบีบหรอกมันเปื้อนมือค่ะ <laughs> เปื้อนมือฉัน ไม่ต้องบีบหรอก มันเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่ง <laughs> ใครจะลองฝีมือก็ลองนะคะหัวหน้า ใครจะลองฝีมือก็ลองนะคะมาผงนัวค่ะอายิโนโมโตะ ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย อันนี้บ่ถือว่าหลายเด้อค่ะพี่น้องป้องปายเอ้ยฝีมือล้วนๆถ้าสูตรน้ำตาลมาล่ะ ชอบหรือเปล่าน้ำตาลเปรี้ยวหวานไหม
ไม่ชอบค่ะไม่ชอบเปรี้ยวไม่ชอบหวาน
โอ้ยเจ้าจะทำน้ำมะขามไว้ทำไมนี่ฉัน มะนาวก็ใส่เยอะแล้ว เอานิดๆก็ได้หวานไม่เอาติ
ไม่เอาค่ะ
ตายแล้วฉัน ฉันจะตำเพื่อ มันคนละคอเดียวค่ะ เราต้องใส่กับหอยจุ๊บนะคะทุกคน ชึบชึบชึบใช่ไหม อืมแซ่บพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายดิมันต้องนัวปลาร้าจ้ะทุกคน ขาดจังหน่อยอื้อใส่หน่อยมันมันสิแซ่บมือหลายเติบด้วยพี่น้อง นวลค่ะนวลมะเขือเทศกับมาใส่ค่ะบ่เป็นสูตรหรอก มันบ่มีมันไม่มีก็ไม่ต้องใส่ค่ะเรา
หอมแล้วค่ะ
เราไม่จำเป็นต้องให้มันครบทุกอย่างนะคะ ของแซ่บอยู่กับผู้มักและผู้กินค่ะ รสชาติของเราบ่ต้องมาสั่งแซ่บอยู่แล้วร้านนี่ <laughs> คือข้าวหวานบ่อืมแซ่บเยอะอืมโอเคค่ะ
เทเลยค่ะ
โอเคค่ะ สูตรเลี่ยสากอืมนะคะเลิศโอ้ยโคกก็ดีพี่น้องแอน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 บาย
น้องกินเผ็ดได้บ่
ได้วิธีการพี่น้องเอ้ยล้างบักหอย
มันเป็น
กองก้นกุดจูดอยู่บักหอยทั้งบักหอยทั้งคน
อืมมัน
โอ้ยสิต้มบักหอยจ้ะจ้ะ
ต้มบักหอยกินกับตำบักหุ่ง
คิดอยากจูบค่ะพี่น้องเอ้ยเว้าหลายๆก็อยากจูบโอ้ยคุณแม่แล้วล่างค่ะคุณทำงานได้แข็งแรงบึกบึนอยู่คือเก่าเด้อค่ะขยันแท้ๆสมัยเป็นหนุ่มเป็นสาวลูกเต้าบ่อดบ่อยากย้อนคุณแม่ดีเออคนน่ะ
อืม เขาบ่เป็นดอก มา
มาจ้ะตำบักฮวงกับต้มบักหอยเด้อพี่น้องบาทเนี่ย
แซ่บแซ่บ
มาคักตัว
อืมแซ่บๆกินสามคน
มาเด้อลูกเอ้ย
งานนี่มีหลายคนอยู่แต่ว่ากินเท่านี้เขาไปทำงานเบิดละจ้า
ผู้ทุกคน มากินตำบักหุ่งมีเบิดหรอบ่
หนีเบิดแล้วว่าให้อยู่การกินนี่บ่ต้องอยู่ <laughs> เออฟ้าวไป
<laughs> ฉันอยู่ก็อยู่เฮ็ดงานบ่
เออ เออตอนทำงานนี่เจ้าต้องอยู่ได้พี่น้องเว้าเล่นจ้าคุณยายเรากินข้าว
อืมบักหอยหน่อยก็ได้
คนนะ บักหอยจูบเด้อพี่น้องบักหอยต้มค่ะกับตำบักฮุงอืมหน่วยบักใหญ่หนึ่งจอยบ่เนี่ย
มาจอยเถอะ
ยึดถึงหน่วยจอย
บักแข้งพี่น้องบักแข้งสดฉันก็กินค่ะผักอีเลิศชะพูผักกระถินเด้อค่ะถินก็มีพี่น้องอาหารเฮามื้อนี้ผักก็บ่สดดอกมันเหี่ยวมันห่อนหลายแต่ว่าแซ่บอืม
อืม
กินข้าวคุณยายเอาข้าวบ่ข้าวเจ้าบ่ เอาข้าวเจ้าบ้างนะ
ที่ข้าวเหนียว
หัวบ่ทัน
อืมอืม
มันหอยอย่าจอยเนาะ
อืม
คนกวนหลายเนาะ เพก็หาไปขายมันบ่ล่ะ
อืม อืม
คันคนกวนหลายมันจอย
อืม
มันบ่ได้กินได้อยาก
หอยขางแรมขางขึ้น เอาหน่อยใหญ่ๆดิล่ะ เอาใหญ่ๆ เอาตำรวจมาบอกใหม่ได้เรา
เออ
มาจ้าทุกคน
ก้นดู
อืม อาจจะบ่เห็นแน่จังหน่อยแต่บ่เป็นหยังค่ะ เอาเขา ข้าวปุ้นก็มีพี่น้อง
บ่ทันอยากเข้าเลย
แล้วอยากกินเล่นยามมื้อเช้าเด้อค่ะพี่น้องนี่ยามมื้อเช้า
กินหอย อืม
ข้าวเช้าข้าวเช้าอืมโอ้ออกดี อืม เลิศ อืมอืม อืมแซ่บพุ่นน่ะ
อืมหอยมันแต่ใส่ล่ะ
จ้า
ซื้อบ่หญิง
กินข้าวมา
ซื้อค่ะ
อืม
บักหอยสื่อได้มาเป็นบักหอยหาได้พี่น้อง
ไผเอิ้นของเบ่งบ่
<laughs> ของเบ่งอืม
อันนั้นเบ่งเอ้ย
อืม มันแข็งเนาะ
ขมจักหน่อย
ก็ว่า นะตำหู
มันขมจักหน่อยจังดี
เถือกมันเป็นไข่มันแข็งเนาะพี่น้อง
อืม ก็บ่อยากตำบักหุ่ง ยามมื้อเช้า
อืม อืมอืม
แม่ไผไปงมเนือน
เงินงม
อืม
เงินงมค่ะ เงินงมค่ะคุณยาย
หมู่เขาได้ขายตัวได้ซื้อ <laughs>
เราต้องซื้อกินนะคะ ถ้าไปงมเหลียวเล็บมันจะดำ อืม
บ่ทุกข์อยู่ไรบ่
อืม อืม
หมู่เขาซื้อตัวเด้นี่
แคลเซียมเนี่ยพี่น้อง กินเบิดถาดนี่กับบ่อิ่มพี่น้องเอ้ย
อ้าว
เพราะว่ามันเป็นกระดูก
มันไปจังได้เย็น
หมุนแนวจ้ะเขาหมุนแนวจ้ะให้จิ้มให้บ่
หรือเขาออกบ่ บ่แม่นตัวหามันกันน่ะ
แคลเซียมพี่น้อง หืม
ตัวหามันกันน่ะมันบ่เห็นหน่วยมัน
หรือมันบ่มี
นี่อยู่
มันอยู่ในบ่
มันอยู่ในในว่าตัวนี้มีปัญหา คล้ายๆว่ามันสิตายไหม
อืมตาจะหลุนหดเข้า
เห็นอยู่ว่าเห็นหัวมันบ่
เห็นอยู่
เอาซอยเหลือตัวเอง ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะ กฐินพี่น้อง
เขาไปขายตัวได้ซื้อ
อืม
อืมแกงจังเลย เลิศค่ะ
บ่ซื้อจักไผสิซื้อเนาะ
อืม
มีแต่ผู้ขายเบิ่นก็จักไผสิซื้อ
อืม
ซื้อเพราะว่า
ตลาดมีแต่แม่ค้า
อืม
กินไปคุยไปพี่น้องอย่าถือสาด้วยจ้า กินไปคุยไปจ้ะ ชีวิตจริง
อืม
อืม ติดนิสัยกินเร็วพี่น้องเอ้ยทำงานวุ่นวายเมือง
อืม
ต่างประเทศ
เอาคือเศร้าไว้แต่น้อง
มันเศร้าได้มาหันกล้อง
อืม เด้อมากินอิ่มเลย
บู
ครับ มะฮุงกับมะฮุงต้นเด้อพี่น้อง นี่เลขา
ต้นเดียว
เลขาหน้าดำ
เลขาหน้าดำ
ต้นเดียวปลูกไว้นี่ ก็พอได้กิน จำตัวละโอ้
อ่าก็พอได้กินอยู่ค่ะ นี่ตำมะฮุงสดๆมีแต่วิตามินเอาไปใส่ละ
มะฮุงต้นเดียวเหรอ
อย่าฟ้าวไป
เดี๋ยวหาบักฮุง
กันนี่ได้ยินว่าเขาเนี่ย
ต้นเดียวพอได้กินตัว
พอได้กินเนาะ
ก็สิว่าพอได้กินมันเนาะ มันบ่สู้ได้ปิด
พอได้กินพอได้ตำ
มันบ่มีเวลาสิตำ
อืมท่านเสียมพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าให้มันสูงไป
อืมกินกินไปน้องกิน
กินแซ่บแซ่บ คนกินมีแต่คนอ้วนอ้วน
ยุทธนาไปใส่หรอ มันลูกบ่
คนกินมีแต่คนอ้วนอ้วนส่วนคนลำมีแต่คนจ่อยๆ เออ
ไปทำงาน
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย มาบ้านแต่ละครั้ง อาหารบ้านเฮามันเจอ
สิไปอีกอยู่หมอน้อง หึ
ก็ไปอยู่นะคะ
ข้อยก็สิไปนำเด้อยายซู
บ่ไปสิอยู่
นั่น รักไอ้หญิง พี่ย่าย
ไปน้ำไปน้ำอีนางไปน้ำบ่หญิง
นั่งหญิงบ่ คุยกันไปแล้วพี่น้อง
เอาแล้ว
อย่าด่ามาเด้อจ้า อื
มันแม่นหาเงินหาคำพุ่นล่ะ
ม ก็หาเงินซื้อเขากินได้เนาะ
อืม สำคัญอยู่ที่เงินพุ่นเด้
อืม ยังก็เงินเบิด
หายหลีอยู่ที่เงิน
ตื่นเกิดจะกินนี่หยังแน่ไผเอา โอเคแล้วจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม
แซ่บบ่ล่ะตำบักหุ่ง
แซ่บค่ะ
แซ่บมากเลิศมาก กินมาแข่งเพราะ
บ่แม่นบ่ได้กินบักแข้งเด้ เอาออกจากนี่
กินผักอีเลิศ โอเคค่ะ